จะแกะให้ดูว่าในหนึ่งห่อมีอะไรบ้างนะคะ มีสองเส้นค่ะ คือเส้นเล็กและเส้นหมี่ มีเส้นนะคะ แล้วก็มีน้ำเครื่องปรุงนะคะ ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเลยห้าชิ้นนะคะ อันนี้เป็นผงกะทิ แล้วก็กระเทียมเจียว แล้วก็อันนี้เป็น สูตรปรุงนะคะ ใส่น้ำผงกะทิลงไปแล้วคนก็จะได้กลิ่นแวบแรกมันจะได้กลิ่นของความเป็นกะทิเลย
นะคะเอานะคะ ใส่ลงไปทั้งด้อมด้อมไปไหนหมดแล้วสามหมื่นคน
คู่เลย ใส่หมูใส่ลูกชิ้นแล้วแต่เราชอบแล้วแต่เรามีค่ะผงชูรสไม่ใส่วัตถุกันเสีย
วิธีทำ วิธีทำอยู่ข้างหลังนะคะตรงนี้
โอเค
ค้างเหรอเอาค้างค้าง
ไปค่ะ
เอางี้นะคะเมื่อกี้
พี่ให้ทำหมดเชลฟ์เลยจนกว่าจะหมดเวลา ยังไม่ได้เยอะขนาดนี้เลยอ่ะ
โอ้
มันเกินคำว่าสั่งเลยค่ะสั่งได้เลยสามสิบห้าบาท
อุ้ยขอบคุณค่ะสามสิบ
ดูกันเอาเอง